สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับเย็นนี้นะคะ มาเก็บภาพบรรยากาศของฟาร์มวัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อยู่ที่โอบลุงโฮฟเฟน เป็นฟาร์มวัวของคุณตาโจเซฟค่ะ สำหรับเย็นนี้นะคะ Lert Farm สังเกตเห็นได้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนไปค่ะ ลูกวัวมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นมากค่ะ โตขึ้นมากเลยทีเดียว แล้วก็มีแม่วัวที่หายไปค่ะ มีแม่วัวที่ปลดระวางนะคะ โดนส่งออกค่ะ หากใครที่ติดตามคลิปนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีแม่วัวตัวสีแดงค่ะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ส่งออกเรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากแม่วัวสีแดงแล้วนะคะ ก็มีแม่วัวสีดำอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่หายไป แล้วก็มีลูกวัวนะคะ ที่มีอายุเกิน สิบแปด เดือน คิดว่าน่าจะหายไปประมาณ สอง ตัวค่ะ เท่าที่ Lert Farm สังเกตการนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะ อุณหภูมิก็ร้อนนะคะ แล้วก็ฝนก็ไม่ค่อยจะตกค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าแปลงหญ้าที่วัวเล็มหญ้าอยู่ ก็ชักจะแห้งแล้ง แล้วก็ไม่ค่อยเขียว แล้วก็สั้นเตียนค่ะ แต่ว่าในคอกนะคะ วัวก็จะมีอาหารนะคะ เป็นหญ้าแห้ง แล้วก็ข้าวโพดสับค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ ชาวนาก็เหมือนกับว่าจะไม่ค่อยมีงานค่ะ เพราะว่าหญ้าก็ตัดหมดแล้วนะคะ ข้าวก็เกี่ยวหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ที่เหลือก็น่าจะเป็นข้าวโพดค่ะ ที่จะทำไว้เป็นกักตุนอาหารสำหรับวัวกินในช่วงฤดูหนาว แล้วก็ตลอดทั้งปีค่ะ เหลือข้าวโพดที่ยังไม่ได้ตัดค่ะ เห็นไหมคะ ลูกวัวโตขึ้นมากเลยค่ะ ทั้งสีแดงแล้วก็สีดำค่ะ โตขึ้นมากเลยทีเดียว แล้วก็ดูแข็งแรงมาก กล้ามเนื้อก็ขึ้น อันนี้คือตัวแม่พันธุ์นะคะ ลูกก็จะตัวสีดำค่ะ ก็อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะค่ะ ตัวเล็กตัวนี้ก็ลูกของตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะมีวัวอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แม่ของเขาโดนปลดระวางค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวข้างหน้านี่ค่ะ แม่เขาไม่อยู่แล้วค่ะ โดนปลดระวางแล้ว แม่ตัวสีแดงนะคะ ตัวนี้ส่วนตัวนี้นะคะ แม่เขาจะเป็นตัวสีแดงค่ะ พ่อของเขาคือพ่อพันธุ์แองกัส แต่ตัวเขาคลอดออกมาเป็นสีแดงค่ะ อันนี้ก็คู่แม่คู่ลูกค่ะ วันนี้พยายามจับคู่มาให้ดูค่ะและนี้ก็เป็นแม่ลูกอีกคู่หนึ่งเช่นกันค่ะ ให้ลูกออกมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พระอาทิตย์ตกดินตอน สองทุ่มสี่สิบห้า ค่ะ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ สิบเก้า องศาค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายค่ะสำหรับคู่นี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ ส่วนเจ้าตัวเล็กที่อยู่ทางซ้ายมือนะคะ เป็นลูกวัวตัวล่าสุดค่ะ ที่คลอดล่าสุดค่ะ ตัวนี้ค่ะ อายุน้อยที่สุดค่ะ อันนี้ก็อายุไล่เลี่ยกันค่ะ ครบปีแล้วก็ประมาณ ห้า เดือน แล้วก็ประมาณ สาม เดือน อะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับตัวสีแดงนี้นะคะ พ่อพันธุ์เป็นสายพันธุ์ลิมูซีนนะคะ พ่อพันธุ์คุมฝูงก่อนหน้านี้นะคะ เป็นพ่อพันธุ์สายพันธุ์ลิมูซีนค่ะ หลังจากนั้นพอตกมาถึงช่วงของลูกชายที่เข้ามารับช่วงกิจการต่อก็เปลี่ยนเป็นสายพันธุ์แองกัสค่ะ สำหรับเป้าหมายของการเลี้ยงวัวสายพันธุ์เนื้อของฟาร์มนี้นะคะ เขามีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนจากสายพันธุ์ลิมูซีนกับสายพันธุ์ซิมเมนตาลให้กลายเป็นสายพันธุ์แองกัสทั้งฝูงค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมต่อไปนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ พ่อพันธุ์คุมฝูง พ่อพันธุ์แองกัส ก็ยังหล่อเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็ยังดูสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ สำหรับการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่ง ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูง ชาวนาจะใช้พ่อพันธุ์ให้ประจำคอกประมาณ สองถึงสาม ปีค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันสายเลือดชิด หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนพ่อพันธุ์คุมฝูงใหม่ค่ะ เห็นวิธีการการเลี้ยงวัว ของชาวนาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้ว ก็ช่างดูง่ายดายเหลือเกินค่ะ เป็นการใช้ล้อมรั้วไฟฟ้าในการเลี้ยงนะคะ แบบปล่อยทุ่ง แล้วก็ในคอกก็จะมีอาหารเป็นข้าวโพดสับ เป็นหญ้าแห้ง เกลือแร่ แล้วก็น้ำดื่มค่ะ ถึงเวลาวัวก็จะออกมาเล็มหญ้าที่กลางทุ่ง ถึงเวลาวัวก็จะเดินกลับเข้าคอกเองค่ะ แทบจะไม่เห็นตัวของชาวนาเลยค่ะ ส่วนพ่อพันธุ์คุมฝูงก็ทำหน้าที่เป็นอย่างดีค่ะ ช่างดูง่ายดายเหลือเกิน มีความสะดวกสบาย มีความพร้อม การจัดการบริหารที่ดี ก็ทำให้งานออกมาดี จะสังเกตได้ว่าขณะนี้พระอาทิตย์ได้ตกดินแล้วค่ะ วัวก็กำลังเตรียมตัวออกกันค่ะ ใกล้เวลาที่จะกลับเข้าคอกแล้วค่ะ แม่พันธุ์พื้นฐานที่ดี สายพันธุ์เนื้อที่ดี พันธุกรรมที่ดี ผลออกมาก็อย่างที่เห็นนี้ล่ะค่ะ วัวช่างดูสมบูรณ์เหลือเกิน ทั้งๆที่อาหารที่กินก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนักค่ะ การดูแลเอาใจใส่ การจัดการบริหาร ก็รู้สึกว่าน่าอิจฉาจังเลยค่ะ ที่เขามีสายพันธุ์ที่ดีค่ะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าคงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังพัฒนาสายพันธุ์เนื้อค่ะวัวแม่ลูกอ่อนค่ะ ไม่ได้ห่วงนมเลยค่ะ ซึ่งก็มีลูกวัวตัวโตแล้วที่ยังไม่หย่านม มาแอบดูดนมของแม่วัวตัวนี้ค่ะฝูงวัวก็พากันเดินย้อนกลับมา ใกล้ที่จะถึงทางเข้าคอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะข้างหน้า เห็นหลังคานั่นนะคะ คือคอกวัวค่ะขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มแล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เริ่มมืดแล้วค่ะ วัวก็กำลังที่จะเดินกลับเข้าคอกค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ